ฉันจำเธอได้แม่น อีจูอา ลูกยางเกาหลีใต้ เผยสื่อตัวอันตรายของไทย เจอกี่ทีก็หัวหมุน ควันหลงการแข่งขันวอลเลย์บอลรายการพิเศษ ออลสตาร์ซูเปอร์แมตช์ที่ทีมชาติไทย พบกับทีมเกาหลีใต้ ที่เมืองฮวาซองประเทศเกาหลีใต้ ในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา โดยผลการแข่งขันเป็นทางด้าน นักตบลูกยางสาวไทย เป็นฝ่ายเอาชนะเกาหลีใต้ไปได้ทั้งสองชุดไม่ว่าจะเป็นชุดดาวรุ่ง และทีมชุดใหญ่ด้วยสกอร์ สามถึงหนึ่ง เซตเหมือนกัน ภายหลังจบการแข่งขันอีจูอานักตบสาว วัย สิบแปด ปีสังกัด จี เอส คานเทคโซ เค ไอ เอ็กซ์ เอ็กซ์ ที่ได้ลงเล่นในเกมชุดดาวรุ่งได้ออกมาเปิดใจถึงหนึ่งในคู่แข่งที่ทำให้เธอต้องเจองานหนักเสมอมา ฉันเคยเล่นในตำแหน่งหัวเสา และเจอกับเธอในตำแหน่งตรงข้าม มันเป็นเรื่องยากเสมอทุกครั้งที่เราเจอกันในทีมชาติ เราเกือบจะแพ้เพราะผู้เล่นหมายเลขหกของไทย วริศรา อย่างที่พวกเขาทำได้ดีในเกมนี้ เมื่อปีที่แล้วตอนฉันเดินทางไปแข่งขันระดับเยาวชนที่ประเทศจีน ฉันได้เจอกับทีมไทยในเกมชิงอันดับสามฉันต้องการเหรียญรางวัลจึงพยายามที่จะเอาชนะพวกเขาให้ได้ ซึ่งสุดท้ายแม้ฉันจะชนะได้สำเร็จ แต่มันก็เป็นเกมที่ยากมากๆทุกครั้งที่เจอกับทีมไทย พวกเขาเล่นกันได้รวดเร็ว และนั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมมันถึงเป็นงานยากเสมอ สำหรับเฟิร์น วริศราศรีทะเลิศนักตบสาวดาวรุ่งทีมชาติไทย วัย สิบเก้า ปีเจ้าของส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม เซนติเมตร ถูกยกให้เป็นสาวน้อยมหัศจรรย์ในวงการลูกยางไทย หลังฉายแววโดดเด่น ตั้งแต่อายุเพียงแค่ สิบหก ปีจนถูกเรียกตัวติดทีมชาติชุดใหญ่ ในศึกซีเกม สองพันยี่สิบสาม ที่กัมพูชา